สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กี้จะไปซื้อของอีกแล้ว ถ้าถามว่าอ้าวทำไมไปอีกแล้วอ่ะ นั่นน่ะสิ <laughs> น้ำที่บ้านอ่ะซื้อมาคราวที่แล้วนะคะสี่แพ็คเนาะ กินกันจะหมดแล้วแหละ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่มันหมดจริงๆก็คือแตงกวาญี่ปุ่น อันนี้แบบไม่ได้เลยอ่ะ กี้อ่ะวางแผนว่ากี้ซื้อมาประมาณ สี่ถึงห้า แพ็คเนาะ มันก็จะมีประมาณเกือบสิบกว่าลูกอ่ะ แล้วกี้ก็คิดว่าเออมันน่าจะโอเค มันน่าจะได้หลายวันอยู่เนาะ แต่ปรากฏว่าทั้งแม่ทั้งแฟนนะคะ คือแบบยังไงอ่ะ ทุกคนมีแต่แบบเฮ้ยเอาแตงกวาญี่ปุ่นมากินหน่อย ขอกินแตงกวาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย กี้ก็เลยโอ้ทุกคนชอบกินแตงกวาญี่ปุ่นหมดเลยนี่นา แล้วมันก็หมดเลย <laughs> วันนี้ก็เลยเลิกงามยามดีก็เลยจะออกไป shopping อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวว่าจะแวะดูหลายที่อยู่ เพราะว่าน้ำที่กี้เคยซื้อที่แมคโครนะคะ มันก็จะประมาณ สี่สิบเจ็ด กว่าบาทเนาะ แต่ทีเนี้ยมันจะมีร้านโชห่วยแถวบ้านกี้เขาขายประมาณ สี่สิบสี่ บาทนะคะ เดี๋ยวกี้ไปซื้อแถวบ้านก่อนดีกว่า แล้วก็กี้ก็ค่อยๆจะวิ่งไปซื้อของเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆค่อยตามไปดูว่ากี้ไปไหนบ้างนะคะเมื่อไหร่แบบโควิดมันจะหายไปอ่ะ รู้สึกใช้ชีวิตลำบากมาก ทำไมฉันต้องไปข้างนอกกับหน้ากากกับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพื่อนๆแบบไม่โอเคเนาะ เสร็จแล้วฉันก็ต้อง <laughs> ฉันต้องมาล้างมืออะไรอย่างงี้หรอ รู้สึกแบบยุ่งยากอะ ชีวิตยุ่งยากมาก แดดก็ร้อนสุดๆเลยกี้ถึงที่แมคโครแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันอีกทีเนาะว่ากี้ซื้ออะไรมาบ้าง รีบไปรีบกลับมาค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ กี้จะขอรีวิวของที่ซื้อภายในรถเลยเนาะ เพราะว่ากี้ซื้อไม่กี่ชิ้นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ากี้ซื้ออะไรมาบ้างจากแมคโครและราคาเท่าไหร่ เริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือขนมปังเนาะ อย่างที่กี้เคยบอกว่ากี้ชอบกินยี่ห้อนี้นะคะ คิวบิก ทีนี้รอบนี้กี้ไปเจอที่แมคโครแล้ววันหมดอายุมันค่อนข้างที่จะแบบเออเหลือเหลืออีกหลายวันอยู่อะ กี้ก็เลยซื้อมานะคะ แพ็คนี้นะคะอยู่ที่ราคา แปดสิบเก้า บาทนะคะ ตัวต่อมานะคะเป็นอะโวคาโดไทยนะคะ ตัวนี้กี้ซื้อมานะคะ หนึ่งกิโลกับอีกนิดนึงนะคะ ราคา แปดสิบสองจุดเจ็ดห้า บาท ตัวนี้ถามว่าอะโวคาโดไทยมันกับเทียบกับนอกเนาะ แต่ของนอกมันก็ดีอยู่แล้วแหละ แต่ด้วยแบบเราอยากประหยัดงบอะ เราก็ต้องมานั่งลุ้นเอาเนาะว่าอะโวไทยอะมันจะสุกแล้วมันก็จะเน่าไหมหรือมันจะสวยไหมนะคะ แต่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็กินได้นะคะ ที่แบบเออมันไม่เน่าก่อนนะคะ ที่เหลือก็เพื่อนๆก็รอดูอีกทีนึงเนาะ เพราะว่ามันต้องเช็คตลอด เพราะว่าบางพันธุ์น่ะมันสุกสุกก็จริงแต่มันยังเป็นเปลือกเขียวอยู่ บางอันก็เป็นสีน้ำตาลอยู่อย่างเงี้ย กี้ก็บอกไม่ได้ว่าอ่าตัวไหนมันดีกว่ากันนะคะ อ่าก็ลองลองดูนะคะ ตัวนี้มันราคาถูกแล้วก็สามารถซื้อหาได้ง่ายเนาะ ตัวต่อมานะคะเป็นสละสุมาลีนะคะ ตัวนี้ หนึ่งจุดสอง กิโลนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ อันนี้กี้ก็ชอบกินเนาะ เพราะว่าอย่างที่ว่ากี้ชอบอะไรที่มันเปรี้ยวๆอยู่แล้วนะคะ ก็เลยโอเคกับผลไม้ที่มันเป็นรสเปรี้ยวเนาะ ตัวต่อมาเลยนะคะ คราวที่แล้วกี้ก็ซื้อไปทีนึงแล้วเนี่ย เออแต่รอบนี้กี้มาซื้ออีกทีนึง เพราะว่ามันหมดนะคะ ตัวนี้ส้มวาเลนเซียนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม กิโลนะคะ มีประมาณ ห้า ลูกเนาะ ตัวนี้ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า บาท แล้วก็มีแอบซื้อถุงซักผ้าถุงหนึ่งนะคะ ตัวนี้ราคา แปดสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเทเดไคลแม็กของการ shopping ครั้งนี้นะคะ รอบนี้กี้ไปเจอแตงกวาญี่ปุ่นแบบแพ็คใหญ่อย่างนี้แล้วเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้อ่ะมันจะเป็นของโครงการหลวงที่แบบแพ็คหนึ่งมีประมาณ สองถึงสาม ลูกนะคะ กี้กินไม่อิ่มเนาะ กี้ก็เลยไปเหมาแบบนี้มาดีกว่านะคะ ตัวนี้แพ็คใหญ่อยู่ที่ สาม กิโลนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบหก บาทเท่านั้นเอง เยอะมาก ถ้าเพื่อนๆแบบเป็นขาแบบ lover ของแตงกวาญี่ปุ่นนะคะ กี้แนะนำให้ไปซื้อที่แมคโครเนาะ เพราะว่าคุ้มจริงๆ สรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ของวันนี้เนาะที่กี้ใช้ไปนะคะ มีตอนแรกที่ไปซื้อเอ่อน้ำนะคะ น้ำสิง ตอนแรกกี้เข้าใจว่ามันจะราคาประมาณ สี่สิบสี่ บาท แต่จริงๆอ่ะมันแพ็คละ สี่สิบหก บาทนะคะ อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท ทีนี้เราก็ไปแวะซื้อจานมือสองญี่ปุ่นนะคะ ชั่งกิโลมาเขาขายกิโลละ สามสิบ บาทเองนะ กี้ซื้อมาประมาณ สาม โลนะคะ ราคา เก้าสิบ บาท ส่วนเดี๋ยวกี้มารีวิวอีกทีนึงเนาะว่ากี้ซื้อจานอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็ที่แมคโครเมื่อตะกี้นะคะ อยู่ที่ราคา ห้าร้อยแปดสิบหกจุดเจ็ดห้า บาทนะคะ รวมทั้งหมดที่กี้ใช้ในวันนี้นะคะ ทั้งหมดเป็นราคาทั้งหมดนะคะ แปดร้อยหกสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ วันนี้ทำราคาดีเพราะว่าซื้อแต่ผักแต่ผลไม้เนาะไม่ได้ซื้ออย่างอื่นเลยสำหรับวันนี้กี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยเนาะเพราะว่ากี้จะอัพคลิปนะคะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์แล้วก็อาทิตย์นะคะ เผื่อเพื่อนๆจะพลาดคลิปกี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เชี่ย โอ๊ย ไม่ทำแล้วค่ะ